ครับสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ ทางเข้าวนอุทยานแห่งชาติภูแฝกนะครับนะ วิ่งจาก อำเภอนาคูมานะครับ จะลัดไป อำเภอห้วยผึ้งนะครับ ประมาณสัก 7-8 กิโลเมตร หรือ 10 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ที่จะไปอำเภอห้วยผึ้ง วนอุทยาน ภูแฝกนะครับ ซึ่งมีรอยตีนไดโนเสาร์นะครับ จากนี้เข้าไปอีกประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ นู่นมาจากอำเภอนาคูนะครับ ฝั่งนี้จะไปอำเภอห้วยผึ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมสักหน่อยนะครับ รอยตีนไดโนเสาร์หรือวนอุทยานแห่งชาติภูแฝกนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็ตามกันไปเลยนะครับ นะครับพอดีผ่านมาก็มาเจอ ชาวบ้านนะครับที่หาเห็ดนะครับ บนเขาเรียกว่าอะไรนะครับภูแฝกบอก ภูแฝกบนภูแฝกหาเห็ดออกมาในหน้าดำค่ำเครียดนะ ไม่รู้ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวก็ดูที่ตะกร้ากันกันแล้วกันนะครับนะ ดู โอ
ก่อนแล้วก็มีเห็ด
้ นี่ครับนี่
หลายอย่าง
เขาเรียกเห็ดอะไรบ้างครับเนี่ย
เห็ดละโงก
เห็ดระโงก
เห็ดไข่
เห็ดใครเห็ดใครหมายถึงเห็ดใครนะ
ไม่ใช่เห็ดเรา
เห็ดระโงกแกงสดน้ำโกโก้ ครับแล้วก็เห็ดใครเห็ดใครนี่ไม่มีเจ้าของ อันนี้ได้ไหมครับเปิดให้ดูหน่อย
ได้นิด
นั่นเห็นไหมนี่
เห็ดไข่
เห็ดระโงกอันนี้มันเป็นแม่มันแล้วถ้าเป็นลูกมันจะเป็นไข่ นะครับ นี่
เห็ดหนังมูเห็ดนาแล
เห็ดหน้าแร่หน้าดำ ไม่ใช่ เห็ดหน้าดำนะคนหานู่นแหละหน้าดำมาหากว่าจะได้เนาะ
ใช่เห็ดขาวมันบ่ได้ มันฮ้อน
ดูครับนี่ เห็นไหมอีลากอีเลีย
ไม่ใช่
นู่น พากันนั่งแบบอีลากอีเลียเลยนะครับโอ้ย นะครับน่าสงสาร <laughs> กว่าจะได้กินเห็ด <laughs> สมราคาหรอกกิโลละ300เขาบอก <laughs> น่าเดี๋ยวเราจะไปนู่นแหละนะครับรอยตีนไดโนเสาร์ต่อไปอีกนะ แถวนี้ ชาวบ้านคงจะเห็นหมดแล้วแหละแต่เรายังไม่เคยเห็นเนาะ ได้เดินทางต่อไปอีกนะครับบนภูแฝกนะครับ บรรยากาศภายในวนอุทยานภูแฝก ก็ร่มรื่นดีนะครับ วันนี้เราจะไปดูรอยตีนไดโนเสาร์นะครับ ก็เดินตามทางนี้ไปนะ เรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็น แหล่งไม้กลายเป็นหิน นะครับ นี่ ไม้กลายเป็นหินนะครับ ดู อายุประมาณ150ล้านปีนะครับเป็นท่อนเลยนะครับเป็นท่อนไม้เลย นี่150 ล้านปีมาแล้วดูครับ ต้นไม้ชัดๆเลยนะครับดู แต่กลายเป็นหินไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นทางนะครับไปดู รอยตีนไดโนเสาร์นะครับ ก็เดินลงไป ข้างล่างนี้นะครับ จะมีป้ายบอกทางไป นี่จะเป็นลำห้วยนะครับ จะมาเจอลำห้วย นะครับน้ำไหลมาจากบนเขา ก็ไหลลงไปข้างล่างด้วยนะครับ เข้ามาข้างในจะเจอศาลาครับนี่ มีลูกศรชี้ นะครับที่ต้นไม้รอยตีนไดโนเสาร์เดี๋ยวเราจะลงไปดูกัน นะครับนู่น นะนี่ศาลาให้พักผ่อน ดูซิจะเจอหรือเปล่านะครับ นี่ เห็นไหมครับโอ้โห รอยอย่างชัดเจนเลยนี่ครับนะ นี่ นะครับ นี่นะครับ ชัดเจนชัดเจนนะครับนู่น จะเป็นสัตว์ประเภทไหนก็ไม่ทราบเลยครับดูนู่นนะ ครับ เมื่อก่อนแถวนี้มันน่าจะเป็นโคลนนะครับ โคลนเป็นดินนี่นะครับรอย นะ โอ้นะครับโอ้บรรยากาศก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับนะ ตรงนี้น่าจะเป็นธารน้ำ เมื่อสมัยก่อนด้วยนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับนะ ริมห้วยริมคลองนะครับ เห็นชัดเจนนะครับรอยไดโนเสาร์เมื่อสักครู่นี้นะครับ นะ ก็น่าจะชัดเจนที่สุดตรงนั้นนะครับ ว่าจะเป็นรอยสัตว์กินเนื้อหรือเปล่า ดูจากลักษณะ มี3 นิ้ว นี่ก็จะมี สะพานให้มาขึ้น เล่นด้วย โอ้โหอากาศตรงนี้ร่มรื่นมากเลยครับ อากาศร่มรื่นมากเลย อ๋อสายน้ำ น้ำเย็นมากเลยครับ แต่ตอนนี้วนอุทยานปิดอยู่นะครับเข้ามาไม่ได้นะ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็ไม่ได้นะครับที่ผมขออนุญาตมาถ่ายทำคลิปวิดีโอ ให้ได้ชมกันเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ นะครับวนอุทยานภูแฝกนะครับ อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แหล่งที่พบรอยตีนไดโนเสาร์นะครับ สันนิษฐานนะครับเจ้าของรอยตีนน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะเป็นทีเร็กหรือเปล่านะครับเพราะมี3 นิ้ว <laughs> ดูนะครับใหญ่โต มหึมานะครับ น่าจะเป็นรอยตีนของสัตว์ กินเนื้อ น่าจะเป็นเจ้าของรอยตีนนั้นนะครับเขาสันนิษฐานไว้ก็ได้ปั้นรูป ปั้นไว้ให้ได้ชมกันนะครับ นี่นะครับ นะ ก็จะเดินเข้าไปด้านในประมาณ 200-300 เมตรนะครับเข้าไปด้านในนู้นนะครับ